สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผม Tee Pattaya นะฮะ วันนี้นะมากับบิ๊กไบค์นะ ตัวนี้คือเป็นตัว แต่ยังไม่ได้ขายนะ ถ้าเกิดว่าใครอยากซื้อนะฮะ ตัว ER นะครับ ตัว ER นะครับ ตัวนี้นะฮะ650นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นวัยรุ่นนะฮะที่อยากซื้อตัวนี้นะฮะ ผมบอกได้เลยนะครับว่า สุดๆฮะ แค่ชุดแต่งก็เป็นแสนแล้วครับ แต่วันนี้มีมากกว่านั้นนะฮะ วันนี้ผมเอาคันนี้นะครับ มิตซูครับ มิตซูซีเดียนะครับ ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ปี 03 นะครับผมครับ ตัวนี้ปี 03 นะฮะ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นรถที่ค่อนข้างจะ ยุค 90 นะฮะ ถ้าเกิดว่าใครเกิดในยุคนั้น ถือว่าเป็นคน ถือว่า ถ้าทันนะฮะ ถือว่าผมว่ารถตัวนี้รุ่นนี้นะ ถือว่าสุดยอดแล้วนะฮะ ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ปี 03 นะครับ ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ผมเอามารีวิวให้กับแฟนคลับฮะ ให้กับ FC ทุกคนฮะ ที่ว่า ทุนน้อยๆฮะ ที่ว่าคนที่ว่ามีทุนหลักหมื่นนะครับ ถือว่าเอามาแบ่งกันนะฮะ แบ่งกันใช้ แบ่งกันกินนะครับ ฮะ ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้พูดถึงถ้ารวมๆแล้วนะครับ ถ้าผมสำรวจที่ว่าก่อนที่ผมจะซื้อมานะฮะ ตัวนี้คือถ้าเกิดตามสภาพนะ ถือว่าใช้ได้นะฮะ ตัวนี้จะมีเก็บงานอีกตรงนี้นะฮะ เห็นไหมครับ ตัวนี้ จะมีเก็บงานฝากระโปรงฮะ จะมีหลักยิ้มหน่อยนะฮะ ภาษีอยู่ที่ 29 ตุลา 64 นะฮะ ถือเพิ่งต่อมานะครับ ตัวนี้นะครับ เพิ่งต่อมานะฮะ มาดูรอบๆกันดีกว่าฮะ มาดูรอบๆกันฮะ ว่ารถคันนี้เดิมหรือเปล่าครับ มาเลยฮะ ยางครับ ยางก็ถือว่าโอเคฮะ ยางก็ใช้ได้อยู่ครับ สีสันก็ถือว่าโอเคอยู่นะฮะ รวมๆนะฮะ หลังคานะฮะ หลังคาไม่มีผุนะครับ หลังคาไม่มีผุอาจจะมีพวกยางขอบยางตรงนี้ฮะ อาจจะด้านนิดนึงนะฮะ เพราะว่า คือรถมันจอดตากแดดเนาะ วันนี้มาขายตามสภาพเลย วันนี้มาขายแบบ ขายจริงๆเลยฮะ ขายตามสภาพเลย ราคาค่อนข้างจะแบบเบาๆนะฮะ เอามาดูรอบๆกันดีกว่าฮะ มาดูรอบๆก่อนนะฮะ ตัวนี้ใส่แม็กมานะฮะ แม็ก แม็ก ใครที่เกิดยุค 90 ฮะ ตัวนี้นะฮะ ก็เป็นตัวที่ค่อนข้าง คนจะใช้เยอะเหมือนกันนะฮะ มันจะมีพวกถ้าเกิดรุ่นแรกนะฮะ ถ้าเป็นยุค 90 จะมีพวก อีคานะฮะ แล้วก็เป็นแลนเซอร์นะฮะ มาตัวนี้นะครับนะฮะ ตัวนี้นะฮะ มาดูตัวนี้ฮะ สี ตัวนี้นะฮะมีตรงนี้นะฮะมีตรงนี้ที่ว่าเป็นรอยนิดหนึ่งนะฮะจะไม่เก็บงานนะครับเพราะว่า ถ้าเก็บงานแล้วต้นทุนจะสูงขึ้นนะฮะแล้วเราจะขายหลักหมื่นไม่ได้นะครับ มาดูฝั่งนี้นะฮะ ตัวนี้ก็คือไม่มีอะไรนะครับไม่มีอะไรนะฮะ เดี๋ยวมาดู ห้องเครื่องเดี๋ยวฮะว่าห้องเครื่องสวยไหมฮะ มาดูห้องเครื่องนะฮะ ตัวนี้นะครับ เห็นห้องเครื่องไหมครับห้องเครื่องสะอาดนะครับผมครับก็ ไปล้างอัดฉีดมาแล้วนะฮะก็ถือว่าเครื่องโอเคเลี่ยมนะฮะ น้ำมันไม่มีเยิ้มนะครับสะอาดมากเลยนะเห็นไหมครับ รถตัวนี้เดิมนะฮะเห็นไหมครับซุ้มเซิมเนี่ยฮะเดิมหมดเลยครับฮะ ฝากระโปรงเดิมนะฮะฝากระโปรงเดิมนะครับ ตัวนี้นะฮะเห็นไหมครับคานก็ยังเดิมอยู่นะครับ รถคันนี้ไม่เคยโดนชนนะฮะ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้นะฮะดูฝั่งนี้ ซื้อรถยนต์มือสองนะฮะสังเกตแล้วครับสังเกตแค่ข้างหน้าข้างหลังนะครับแล้วก็ไปดูรถข้างๆนะฮะว่าถ้าเกิดว่าใครที่กลัวซื้อรถมือสองซื้อไปขับไปซ่อมไปฮะจริงๆแล้วมันอยู่ที่ราคานะฮะแต่ถ้าเกิดว่าราคาค่อนข้างจะแบบว่าเผื่อซ่อมได้หรือว่าเผื่อไปเก็บงานได้ก็ถือว่า มันมีแบบว่าเหมือนประมาณว่า มันเผื่อไว้แล้วนะครับมันเผื่อไว้แล้วนะฮะเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ฮะ นี่ฮะ เดี๋ยวผมแกะดูนะฮะ ดูพร้อมๆกันนะฮะฝืนนิดนึงครับเพราะว่า นี่ฮะ เห็นไหมครับ เดิมจริงๆนะฮะเดิมจริงๆนะคันนี้นะฮะเห็นไหมครับเม็ดอาร์ตยังอยู่ครบนะครับ ยางแทบจะเจ้าของแทบจะไม่เคยแกะเลยนะฮะเนี่ย เห็นไหมครับแน่นเลยครับดึงยากเลย ดูภายในครับดูภายในฮะภายในตัวนี้นะฮะ ลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนเบาะมานะครับ แล้วพวงมาลัยครับเป็นพวงมาลัยซิ่งนะฮะเป็นพวงมาลัยซิ่งนะฮะลูกค้าเปลี่ยนมานะครับ คอนโซลหน้าถือว่ายังใช้ได้นะครับถือว่ายังไม่ช้ำเท่าไหร่ฮะ มาดูข้างหลังครับ นี่นะฮะข้างหลังนะฮะเห็นไหมครับ เลี่ยมนะครับเบาะเบอะเลี่ยมนะฮะไม่มีขาดนะครับ มาดูตรงนี้ฮะดูตรงนี้ครับ เห็นไหมครับดึงยากมากเลยครับ เห็นไหมแน่นเป๊ะเลยครับเห็นไหมครับดึงไม่ได้แล้วเนี่ยเห็นไหม เดิมนะครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับเดิมไหมฮะเดิมนะฮะ สบายใจได้ครับผมครับสบายใจได้นะฮะ คือคุณมาเนี่ยคุณมาไม่เสียเวลาแน่นอนครับเดี๋ยวผมจะเปิดดูข้างหลังให้ดูนะฮะ คือเดินทางมาไกลมาดูรถคันหนึ่งนะครับบางทีมาจากกระบี่มาจากใต้มาจากเหนืออีสานนะครับ มาทั่วนะฮะ คือดูเลยนะฮะเนี่ยนะฮะเห็นไหมครับ เนี่ยเดิมเลยนะครับเห็นไหมฮะ ข้างหลัง ฝากระโปรงน็อตไม่เคยขยับด้วยนะฮะเห็นไหมครับนี่ ฝั่งนี้เหมือนกันครับเนี่ยเห็นไหมครับดูไม่ยากเลยครับดูตรงนี้นะฮะดูตรงหมุดตรงนี้ฮะ ดูรางน้ำฝนตรงนี้ฮะรถโดนชนมาเนี่ยต่อให้ช่างเก่งแค่ไหนนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะเก็บงานได้เป๊ะนะครับ ดูเนี้ยยางอะไหล่มีนะฮะยางอะไหล่มีครบนะครับ โอเคเดิมนะข้างหลังเดิมนะ โอเค เดี๋ยวไปดูฝั่งซ้ายครับฝั่งซ้ายนะฮะ ดูฝั่งนี้ครับ เดี๋ยวจะ เปิดให้ดูให้หมดเลยครับจะได้สบายใจนะฮะ เราซื้อรถทีหนึ่งมันก็ต้องเอาให้ชัดเจนฮะถ้าไม่ชัดเจนแล้วก็ ลำบากนิดนึงฮะเสียเวลาครับผมครับ นะฮะ นี่นะครับเดิมนะครับ นี่เดิมนะฮะ เม็ดมะยมยังอยู่ครบนะฮะสวยด้วย นะฮะจะใส่ยางหนึ่งเพราะว่ายางลูกค้าเจ้าของรถไม่เคยแกะนะฮะ มาดูฝั่งนี้ครับฝั่งซ้ายครับฝั่งคน ผู้โดยสารนะฮะเห็นไหมดึงยากมากเลย ว้าย นี่นะฮะ นี่เดิมไหมฮะเดิมไหม เดิมครับถ้าเดิมก็บอกว่าเดิมนะฮะถ้าว่าไม่เดิมนะฮะถ้ารถมีโดนมานะฮะก็บอกว่าโดนมานะครับไม่เคยโกหกไม่เคยมกเม็ดนะฮะไม่เคย หลอกขายนะฮะ เพราะว่าราคานะฮะราคาทุกราคานะครับที่ผมขายไปเนี่ยมันเป็นราคาเงินสดนะฮะมันเป็นราคาที่พ่อค้าทุกคนนะแม่ค้าทุกคนเอาไปขายต่อได้นะแต่ถ้าเกิดว่า FC ทุกคนที่ติดตามอยู่นะฮะที่ว่าเข้ามาช่องผมอยู่นะฮะแต่ถ้าเกิดว่า ไม่ได้ทำรถไม่ได้ค้าขายรถนะฮะถือว่าได้ราคาพ่อค้าได้ราคาเต็นท์รถซื้อเข้านะฮะ โอเคฮะ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องดีกว่าฮะ ดูเครื่องดีกว่าฮะว่าเครื่องยังนิ่งอยู่ไหมฮะ นะฮะ ที่สำคัญเลยฮะเวลาซื้อรถนะฮะดูที่3อย่างครับเครื่องนะฮะที่ผมบอกคลิปที่แล้วเหมือนกันนะฮะเครื่อง ระบบไฟนะฮะ แล้วก็ระบบเกียร์นะฮะมา เดี๋ยวดูเครื่องกันฮะ ตัวนี้นะฮะถือว่าเครื่องก็ยังโอเคนะยังใช้ได้นะฮะ พัดลมสายพานนะฮะแบตเตอรี่ใช้ได้ปกตินะฮะ ก็คือไม่ต้องทำอะไรเลยนะฮะ สายพานตัวนี้ก็ไม่มีเสียงดังนะฮะ โอเคเดี๋ยวไปลองกันดูดีกว่า ไปลองดูเดี๋ยวไปดูไมค์ด้วยปะ เดี๋ยวมาดูที่ไมค์กันนะว่าไมค์ตัวนี้คันนี้วิ่งอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะ เพราะจะได้บางคนนะฮะอยากรู้ว่าไมค์วิ่งเท่าไหร่ครับเพราะว่าไมค์เนี่ยสำคัญเลยนะฮะไมค์สำคัญมากเลยเพราะว่าไมค์เนี่ย มันบอกได้ว่ารถใช้งานเยอะไหมนะฮะ แล้วถ้าเกิดว่ารถ100,000เนี่ยมันต้อง คือลูกค้าทุกคนนะฮะ ลูกค้าทุกคนที่เจ้าของรถทุกคนอ่ะเวลา100,000 กิโลนะต้องไปถ่ายน้ำมันเครื่องต้องไปเปลี่ยนอะไรที่มัน สึกหรอนะฮะ ไมค์ตัวนี้วิ่งอยู่ที่ 193,740นะฮะ ถือว่าวิ่งเยอะไหม มันก็วิ่งเยอะนะ ถือว่าวิ่งน้อยไหมก็ไม่น้อยนะฮะเพราะว่าอะไรป่ะครับเพราะอะไรป่ะเพราะอะไรป่ะเพราะว่า รถคันนี้มันปี03แต่ถ้าเกิดว่าไมล์วิ่งหลักหมื่นนะฮะมันเป็นไปไม่ได้นะครับมันเป็นไปไม่ได้นะฮะ ไมล์ตัวนี้กรอแน่นอนฮะ แต่ถ้าเกิดวิ่ง 4-5 แสนมันก็เยอะไปนะฮะมันเยอะไป เดี๋ยวใคร กดแต่ ถ้าเกิดไมล์วิ่งเยอะไปนะฮะมันต้องดูที่เครื่องอีกทีหนึ่งฮะ คือจริงๆรถทุกคันนะผมไม่อยากให้ FC ทุกคนซีเรียสเรื่องไมล์นะฮะ ไมล์เยอะไมล์น้อยมันอยู่ที่การดูแล และเราไปฟังเสียงระบบเครื่องแต่ถ้าเกิดไมล์วิ่งเยอะน่ะ ลูกค้าดูแลดีก็ถือว่าใช้ได้นะฮะเครื่องยังปกติช่วงล่างปกติระบบไฟปกติถือว่าโอเคอยู่นะฮะ เดี๋ยวไปลองเกียร์ดีกว่าปะไปดูเกียร์ปะ มาฝั่งนี้เลยฮะ โอเคฮะเดี๋ยวมาลองเกียร์ดีกว่าฮะว่าเกียร์ตัวนี้แล้วปกติไหมฮะเพราะรถตัวนี้มันเป็นปี03นะอย่าลืมนะปี03เนี่ยถ้ารถเก่าๆปีเก่าๆหนึ่งต้องเช็คทุกอย่างฮะต้องเช็คให้ดีนะฮะแต่ถ้าเช็คไม่ดีเนี่ย มันเป็นการที่แบบว่ามันเป็นการพลาด แต่ถ้าเกิดเราพลาดแล้วเนี่ยเพราะอะไรปะพลาดแล้วเสียตังค์ พลาดแล้วนี่คือเราต้องไปเสียเงินซ่อมบำรุงมัน จริงๆรถทุกคันนะฮะมันซ่อมหมดนะฮะมันไม่มีใครที่ว่าซื้อรถ มือสอง บางครั้งซื้อรถป้ายแดงเนี่ย มันก็ยังมีซ่อมเลย บางที พวกป้ายแดงบางทีมันก็มีแบบผิดพลาดเหมือนกัน ระบบทุกอย่างมันก็รวมกันมันอยู่ที่ว่าใครได้รถดีมากกว่า แต่ผมไม่ได้ว่านะฮะคือรถมือสองเนี่ยต้องเช็คละเอียดนิดหนึ่ง รถมือสองเนี่ย ถ้าเป็นปีเก่าๆปีต่ำๆเนี่ยมันต้องเช็คทุกอย่างเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูระบบนะฮะว่ารถตัวนี้ระบบไฟฟ้าเป็นยังไงบ้างระบบเกียร์เป็นยังไงบ้างฮะเดี๋ยวผมเปิดที่แอร์เลยฮะเพราะว่าร้อนแล้ว คือนั่งอยู่ไม่ได้เปิดแอร์อ่ะ ตัวนี้นะฮะ ระบบแอร์นะครับ ระบบแอร์เย็นนะฮะ เอาทีละ step นะครับ ถ้าหลาย step เดี๋ยวงง <laughs> เดี๋ยวงง นะฮะเพราะบางครั้งนี่ก็ผมก็อยากให้ อย่าลืมแล้วกันว่าเข้ามาแล้วนะฮะอย่าลืมกด subscribe ผมด้วยนะฮะ จริงๆแล้วรถทุกคันนะที่ผมขายไปนะฮะ ส่วนมากนะครับส่วนมากก็คือคนที่ติดตามจริงๆฮะ คนที่เห็นจริงๆนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าใครเห็นช้าก็ไม่เป็นไรฮะรอคันต่อไปนะฮะเพราะว่ารถจะมีเข้ามาเรื่อยๆนะฮะถ้ามีเข้ามาเนี่ยเราจะอัปเดตให้ทุกครั้งนะฮะ แล้วมาดูระบบเกียร์ฮะมาดูระบบเกียร์นะครับว่าระบบเกียร์เป็นไงบ้างฮะ ตัวนี้ผมเหยียบเบรกไว้นะฮะผมสตาร์ทเครื่องไว้อยู่นะฮะ ตัวนี้ผมเข้าไปที่ตัว R นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะฮะไม่มีกระตุกฮะดูง่ายๆแล้วครับว่าถ้าเกิดเหยียบเบรกนี้นะฮะแล้วเข้าตัว R นะฮะถ้าเกิดเกียร์มีปัญหามันจะมีการกระตุกนะฮะเครื่องจะสั่น นะฮะ ผมไปที่ตัว D นะฮะ ก็ถือว่าโอเคนะฮะ ถือว่าไม่มีกระตุกนะฮะ ถือว่าเกียร์ยังพอใช้ได้นะฮะยังโอเคอยู่นะครับรถรุ่นนี้นะครับผมถือว่ารถรุ่นนี้เนี่ย body ค่อนข้างจะใหญ่นะฮะ คือห้องผู้โดยสารน่ะถือว่ากว้างมากนะฮะเห็นไหมครับห้องผู้โดยสารเนี่ยพูดถึงว่ามันกว้างนะฮะสำหรับการนั่งนะคนที่ตัวใหญ่ๆนะครับถือว่า นั่งสะดวกสบายนะฮะ ป่ะเดี๋ยวเราไปลองขับดูดีกว่าฮะเดี๋ยวไปลองก่อนนะฮะว่ารถคันนี้ช่วงล่างเป็นยังไงฮะ ลูกค้า FC ทุกคนจะได้รู้ว่าขับดีไหมฮะ เนี่ยฮะเครื่องยังนิ่งนะฮะ เครื่องนิ่งมากนะฮะ ระบบไฟฟ้านะครับระบบไฟฟ้าทุกบานนะฮะผมเช็คมาแล้ว ใช้ได้นะเห็นไหมครับใช้ได้นะครับ ก่อนอื่นนะครับทุกครั้งนะฮะเวลาขับรถนะฮะทุกครั้งเลยนะฮะ ที่สำคัญ รู้ว่าอะไรผมว่าถ้าเกิดคนติดตามผมก็น่าจะรู้นะฮะว่าผมคอนเทนต์ของผมคืออะไรฮะเนี่ยฮะ คาดเข็มขัดนิรภัยครับผม มันจะมี FC ท่านหนึ่งนะฮะที่อยู่แถวๆนี้นะฮะ เขามาลองรถนะฮะเขาบอกว่า พี่ไม่ต้องคาดเข็มขัดได้ไหม <laughs> เขาจำได้หมดนะครับว่าผมพูดอะไรมั่งนะฮะแต่ก็ถือว่าโอเคนะฮะถือว่าเขาจำเอกลักษณ์ของผมได้ก็คือ คาดเข็มขัดนะฮะ ใส่แว่นนะฮะคือเป็นเอกลักษณ์ของผมเลยนะฮะก็ คลิปที่แล้วก็ไม่มีแว่นมา2วันนะฮะเพราะแว่นหายอันนี้ได้มาใหม่นะฮะไปเดี๋ยวเราไปลองกันดีกว่าครับ โอเค อันนี้คือปกตินะฮะ เดี๋ยวไปลองดูสักนิดนึงนะครับ ระบบแอร์เย็นนะฮะระบบแอร์นะครับเย็น ถือว่าโอเคเลยระบบ ไฟก็ถือว่าปกตินะฮะ พวงมาลัยตัวนี้นะฮะพวงมาลัยตัวนี้เปลี่ยนมานะฮะ ก็ถือว่าโอเคมันเหมาะมือนะฮะ รถมันทรงมันใหญ่นะฮะ เค <coughs> รื่องเสียงนะฮะเดี๋ยวผมเช็คเครื่องเสียงให้ เครื่องเสียงดังนะฮะแต่ว่าไอตัวปุ่มตัวเนี้ย ไอตัวปุ่มตัวหมุนนะฮะ มันขึ้นมั่งลงมั่งนะแต่เครื่องเสียงดังนะ ตัวนี้นะฮะเห็นไหมครับ มันหลุด นะฮะคือต้องเอาไปทำนิดนึง แต่เครื่องเสียงดังนะ ระบบเครื่องเสียงใช้ได้นะฮะ ช่วงล่างตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมเร่งก่อน เห็นไหมครับ โอเค ช่วงล่างตัวนี้ดีนะฮะ ช่วงล่างตัวนี้ดีเลยนะฮะไม่ต้องเก็บงานนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่กำลังหารถอยู่นะฮะรถราคาหลักหมื่นนะฮะวันนี้ผมจะสรุปให้เลยนะครับ ผมไม่รู้ว่าคันอื่นที่อื่นเขาขายเท่าไหร่นะฮะแต่วันนี้ถ้าเกิดว่าใครติดตาม Tee Pattaya อยู่นะฮะวันนี้นะฮะ วันนี้รถพร้อมใช้อย่างนี้ฮะรถสมบูรณ์แบบนี้นะฮะ วันนี้ผมให้ไปเลยนะครับผมขายไปที่ 98,000 บาทนะฮะไม่ต้องถึงแสนนะไม่ต้อง120,000นะฮะเอา 98,000 บาทนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าใครสนใจอะไรนะฮะโทรมาสอบถามรายละเอียดอีกทีนะฮะว่ารถบางครั้งนะ บางครั้งการรีวิวของผมนะฮะบางครั้ง มันก็เหมือนประมาณว่าบางทีก็ลืมบ้างนะฮะ เพราะว่าวิดีโอได้เดินไปแล้วบางทีก็ลืมบอกเป็นบางจุดนะฮะแต่ว่าตัวนี้นะฮะมันก็ไม่มีอะไรมากนะฮะฝากระโปรงมันมีหลักยิ้มแต่ว่าก็คือไม่ต้องไปเก็บก็ได้นะครับก็ถือว่าใช้อย่างนี้ไปเลยนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าใครเอาไปทำขายนะฮะก็ขายตามสภาพก็ได้นะฮะเล่มเอกสารชุดโอนครบนะฮะ รถทุกคันนะที่ผมขายนะฮะรับผิดชอบในการโอนทุกกรณีฮะถ้าเกิดโอนไม่ได้นะฮะเอามาคืนเลยครับเราจะคืนเงินเต็มจำนวนเลยฮะค้าขายรถทุกคันฮะต้องชัดเจนนะฮะ ก็อย่าลืมนะฮะฝากกด Subscribe ด้วยนะฮะกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะฮะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะฮะคันต่อไปนะฮะ โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับ ถ้าเกิดชอบนะอย่าลืมนะครับโทรมานะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ผมด้วยนะฮะ เดี๋ยวเจอกันครับผมครับสวัสดีครับ